ไม้งามในสวนแก้ว บทนี้เล่าความฝันสวนสวนสวรรค์เพลิดเพลินตา ดอกไม้งามนักหนา แก้วผกาลือของจริง ประโยครวมประโยคซ้อนอีกบทกลอนล้ำค่ายิ่ง ศึกษาอย่างประวิงเพราะเป็นสิ่งเสริมปัญญา วันนี้ขวัญข้าวกลับจากโรงเรียนด้วยความกังวลอย่างยิ่ง เพราะงานที่ได้รับมอบหมายจากกลุ่มเป็นเสมือนภูเขาลูกใหญ่ที่ไม่ได้อยู่ในอกเสียแล้ว แต่อยู่บนศีรษะเลยทีเดียว ทั้งหนักทั้งมึน หลังอาหารเย็นเมื่อช่วยแม่เก็บโต๊ะและล้างจาน แม่ก็บอกให้ขวัญข้าวไปทำการบ้าน เป็นอะไรลูกหน้ามุ่ยเชียว โกรธใครมาหรือ แม่ถามพลางลูบหัวเพราะเห็นลูกสาวหน้าหมองๆและถอดใจเฮือกๆ เปล่าค่ะไม่ได้โกรธใคร ขวัญข้าวตอบ โกรธตัวเองที่คิดไม่ออกว่าจะเขียนรายงานอย่างไรดี ที่จะทำให้มีทั้งวิชาการและคำประพันธ์อยู่ด้วย หนูขอกลับห้องไปทำการบ้านนะคะแม่ ขวัญข้าวตอบแม่และลุกขึ้นจะเดินกลับห้อง ใจเย็นๆนะลูกนั่งสงบๆสักพักหนึ่ง พอมีสมาธิเดี๋ยวคงคิดออกเอง ลูกแม่เก่งอยู่แล้ว แม่ปลอบ ขอบคุณค่ะแม่ ขวัญข้าวยิ้มรับแบบไม่แน่ใจเลยว่าจะทำได้ เมื่อกลับขึ้นมาถึงห้อง ขวัญข้าวหยิบสมุดเปล่าขึ้นมา หยิบดินสอมาถือไว้ คิด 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 แต่ก็คิดไม่ออก เมื่อทำใจให้สงบนิ่งไม่ช้าศีรษะค่อยๆซบลงท่อนแขน ดินสอร่วงจากมือเมื่อไหร่ไม่รู้เลย ลิ่วๆลอยล่องท้องฟ้านภาเปิดทางกว้าง ผ่านเมฆปุยสีขาวเป็นใย ใจชื้นลมผ่านผิวกาย มองไปเห็นทุ่งนากว้างเวิ้งว้างกระไรใจหาย มือขวามีแสงพรรณนารายณ์คล้ายๆร่างงามทรามวัย บัดเดี่ยวร่างนั้นชัดขึ้น ขวัญข้าวหายมึนสงสัย นางฟ้าจับมือแน่นไว้ แล้วพาล่อนไปตามทาง บัดดลมาถึงสวนแก้ว ล้วนแล้วดอกไม้แรงแรงสลาม ทำด้วยแก้วล้วนเปราะบาง ส่งกลิ่นเจือจางชื่นใจ จับมือฉันไว้นะขวัญข้าวย่อเข่านิดๆจะได้ลงจะได้ลงพื้นอย่างนิ่มนวล นั่นแหละถูกต้อง เป็นไงสวยใช่ไหม นางฟ้าถามพร้อมกับพร้อมกับยิ้มอย่างใจดี ขวัญข้าวยิ้มอย่างตื่นตาตื่นใจพยักหน้ารับ พูดกับผู้ใหญ่อย่าพยักหน้าเฉยๆ ต้องพูดว่าค่ะด้วยจึงจะถูกต้องนางฟ้าเตือน ค่ะ ขวัญข้าวพูดพร้อมพยักหน้าอีกครั้ง นางฟ้าพาเดินไปรอบๆสวน เมื่อผ่านดอกไม้ต้นใด ดอกก็จะบานออกเปล่งประกายสีต่างๆ พร้อมกับส่งเสียงกรุ้งกริ้ง ส่งกลิ่นหอมรวยริน รูปร่างลักษณะของดอกไม้เหมือนดอกไม้ที่เธอรู้จักเพียงแต่ที่ทำด้วยแก้ว แต่ละต้นจะมีป้ายบอกชื่อดอกไม้กำกับไว้ หนูขอจับได้ไหมคะ จะแตกไหมคะ ขวัญข้าวถาม ไม่แตกหรอกจ้ะ จับได้ นางฟ้าตอบอย่างเอ็นดู เป็นไงล่ะ นิ่มไหม ขวัญข้าวจับต้องแล้วอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ที่นี่คือสวนแก้ว มีดอกไม้ทุกชนิดในโลกรวมกันและมีกลิ่นหอมเหมือนธรรมชาติ ดอกไม้ทุกดอกใสและบางเหมือนแก้วแต่นุ่มนิ่มเหมือนของจริงของจริงๆ นางฟ้าอธิบาย ทำไมท่านถึงพาหนูมาที่นี่ล่ะคะ ขวัญข้าวถาม หนูกำลังไม่สบายใจเพราะคิดงานไม่ออกไม่ใช่หรือ นางฟ้าตอบ พร้อมกับพาขวัญข้าวเดินไปชมดอกไม้และถามว่าดอกไม้ในดอกไม้ในสวนนี้ แล้วคิดอะไรออกบ้างล่ะ หนูคิดคิดถึงดอกไม้ที่หนูรู้จัก มีไม่กี่ชื่อเลยค่ะ แต่พอมาที่นี่มีมากมาย และมีชื่อทุกต้น หนูคิดว่าหนูจะทำรายงานเรื่องไม้งามในสวนแก้ว แต่โดยแต่งเป็นคำประพันธ์ดีไหมคะ ดีแน่จ้ะ นางฟ้าตอบและโบกมือเบาๆ ขวัญข้าวรู้สึกง่วงอย่างบอกไม่ถูก แต่ก็รับรู้ได้ว่ามีมือมาลูบศีรษะ จึงลืมตาขึ้นมาเห็นแม่อยู่ใกล้ๆ กำลังลูบศีรษะและก้มลงพูดว่าแม่เห็นหนูหลับนานแล้วไปอาบน้ำอาบท่าเสียจะได้สดชื่นคิดงานออก ขวัญข้าวยิ้มรับพร้อมกับพยักหน้าและพูดคำว่าค่ะ ขวัญข้าวลุกไปอย่างกระฉับกระเฉงอาบน้ำแต่งตัวไปนั่งที่โต๊ะทำงาน ส่งกระแสจิตไปถึงนางฟ้าที่เธอลืมถามชื่อ พอจิตเป็นสมาธิมินานถ้อยคำก็พรั่งพรูออกมา ขวัญข้าวร้อยเรียงคำประพันธ์ได้ว่า ลิลลี่น่ารักเหลืองชมพู ไฮเดรนเยียสวยหรูสีฟ้าใส คริสต์มาสสีแดงเด่นมองเห็นไกล แกลดิโอลัสงามใสว่าว่าอัศจรรย์ ดอกทิวลิปลิบแลละลาน ฟอร์เก็ตมีน็อตสื่อสารอย่าลืมฉัน ลาเวนเดอร์หอมเสมอทุกคืนวัน ดอกป๊อปปี้แทนรักมั่นมิเสื่อมคลาย เมื่อเขียนเสร็จแล้วขวัญข้าวพนมมือขึ้นขอบคุณนางฟ้าที่เมตตาให้เกิดปัญญาเป็นผลงานของขวัญข้าวขอบคุณค่ะ